มาเมืองตรังใครๆก็ต้องการนะครับผมหมูย่างเมืองตรังนะฮะ กิโลละ560 บาทนะครับสุดยอดเลย ราคาเป็นมิตรมากเลยนะครับผม สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยนะฮะ การทำก็สะอาดสะอ้านดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันอย่างละเอียดเลยนะฮะ นี่ดูราคานะฮะ ซื้อสักนี่เดี๋ยวดูใบรับรองก่อนนะฮะ มีใบรับรองเรียบร้อยนะฮะจาก สำนักงานทะเบียนพาณิชย์นะครับผม สุดยอดเลยครับผมหมูย่างเมืองตรังนะฮะ หมูย่างสีตรังนะครับ จ้าจ้าจ้า